เอาเรือสายบี สายสายเอก่อนนะครับกาลิกา วารินรจนายี่สุเทพอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วสายใต้ลงไปครับ อันนี้ถือว่าเป็นใต้แล้วก็จะเรียงอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นใต้เอาเหนือ เหนือแล้วเรืองยศเกตเมืองสารพีไม่วันนะครับ ออกไปทางโน้นนะครับ สายฝั่งนี้ถือว่าเป็นทิศแล้วไหนนี่หรือเปล่า เอาหน้านี้ว่า อ้าว กาลิกาอยู่ไหนกาลิกายกมือดิ กาลิกากาลิกามาแล้วนะ เขาบอกคนเราปัจจุบันนี้มันจะมีอยู่สี่ประเภท บางคนรู้แล้วก็ไม่ชี้ บางคนชี้แต่ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าชี้จัง แต่บางคน ได้ได้
ลูกเรือสองลำนะครับพยายามเรียงให้เป็นแถว นะครับ ยี่สุนเทพฝีพายลงไปด้วยแบ่งกันก่อนลำละห้าคนก็ยังดีนะครับต่อไปเราก็จะเข้าพิธีการการเปิดสนามนะครับโดยท่านนายกสุเมธนะครับนภาพรนายกเทศมนตรีของตำบลบรมพิสัยเรา นะครับ จะมึดหมดไปหมดหมดไปหมดหมดว่าหมดว่า อย่าไปพูดว่าหมดว่าโนเอาให้ถึงพุทธ ทุกวันทุกทุกวันนี้ซ้อมมาบอกแล้วถึงพุทธ นะครับและอาจารย์อุดมเพชรชนะนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์หนีไม่พ้น นะครับผมสองเกลอสองคนนี่แหละ อ้วนกับผอมหรืออ้วนกับอ้วนก็ไม่รู้นะ ประกาศ
เรืออ่าพักนั้นฝีพายกันแล้วกันหนึ่งสองสามเอ้า เออคุ้งน้ำดังกระฉ่อมเลยนะ แรกวันที่สิบสามนี้ ถือว่าเป็นประเพณีประจำท้องถิ่นเราก็แล้วกันนะครับเพื่อให้พิธีกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็เกิดบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการนะครับ กราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนะครับได้ประจำที่โพเดียม ท่านประธานเปิดนะครับกราบเรียนเชิญท่านปลัดเทศบาลตำบลพลพิสัยนะครับท่านปริญญาวรรณศาสตร์นะครับ ได้ให้กล่าวรายงานข้อมูลของวัตถุประสงค์ในการแข่งขันในครั้งนี้กราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลบรรพตพิสัยท่านสุเมธนภาพร
มีไหมมีไหม พายอ่ะ พายอะสิ
กับผมในนามคณะกรรมการการจัดการแข่งขันเรือประเพณีเรือยาวเจ็ดฝีพายประจำปี
หมดแล้วครับเปิดขึ้นไปหน่อยเดียวแล้วก็นั่ง
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง การแข่งขันเรือประเพณีเรือยาวเจ็ดฝีพายได้เริ่มต้นการแข่งขันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา เพื่อสืบสานประเพณีการแข่งขันเรือยาวที่ชาวบ้านส้มเสี้ยวและชาวบ้านเจริญผลได้มีการแข่งขันเรือยาวในลำน้ำปิง
มันได้มันได้เดี๋ยวก่อน
และเรือที่มีชื่อเสียงซึ่งคนรู้จักกันทั่วไป
พาย
เช่น
ต้องต้องแบ่งพายหน่อยก็ได้
เรือเพชรน้อย เรือพลอยดำ เรือทองคำและเรือรจนา ทำให้ประชาชนทั้งสองฝั่งของแม่น้ำปิงได้เชื่อมความสมัครสมานและความสามัคคีกลมเกลียวกัน
กำนันนิเวศเอี่ยมสะอาดนะครับ